สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกับคุณครูหมิวจิดาภาขานเกตในรายวิชาภาษาไทยในเรื่องสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมีความคล้ายคลึงกันล้วนแต่เป็นถ้อยคำที่สร้างขึ้นมาเปรียบเทียบเปรียบเปยกับบุคคลเพื่อสั่งสอนเตือนใจเป็นคติสอนใจให้ข้อคิดต่าง แต่ทั้ง3มอย่างนี้ทั้งสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยมีความแตกต่างกันอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า3มอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรไปดูกันเลยค่ะสำนวนสุภาษิตคำพังเพยสำนวนคำพังเพยใช้เปรียบเปรยแต่โบราณ รู้น้อยพอยรำคาญหนอนหนังสือมือสะอาดภาสิทธิ์ให้ข้อคิดนำชีวิตห่างผิดพลาดสอนใจไม่ประมาทจงเตือนตนด้วยตนเองนักเรียนสังเกตไหมคะว่าในบทนี้จะมีตัวหนังสือที่หลากหลายสีสีที่หนึ่งคือสีแดง สีที่2คือสีเหลืองและสีที่สาคือสีน้ำเงินสีแดงรู้น้อยพลอยรำคาญนั่นคือคำพังเพยหนอนหนังสือมือสะอาดนั่นคือสำนวนจงเตือนตนด้วยตนเองนั่นคือสุภาษิต คำที่ครูได้บอกไปเมื่อสักครู่จากบทประพันธ์นะคะเราจะแบ่งออกเป็น3ามกลุ่มด้วยกันคือสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเราไปดูกันเลยนะคะนอนหนังสือมือสะอาดนั่นคือสำนวนจงเตือนตนด้วยตนเองนั่นคือสุภาษิตรู้น้อยพลอยรำคาญนั่นคือคำพังเพย นักเรียนได้เรียนรู้จากบทประพันธ์ข้างต้นไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันว่า3มอย่างนี้แตกต่างกันอย่างไรเราไปเรียนกันเลยนะคะไปกันเลยเรามาเริ่มกันที่สำนวนนะคะสำนวนคืออะไรสำนวนคือถ้อยคำหรือข้อความ ที่กล่าวสื่อต่อกันมาช้านานมีความหมายไม่ตรงตามตัวหรือมีความหมายอื่นแฝงอยู่หลักสังเกตง่ายๆนะคะสำนวนจะสั้นกระทัดรัดกระชับได้ใจความความหมายไม่ตรงตามตัวเช่นกาคาบพริกแกะดำคลุมถุงชนปอกกล้วยเข้าปากเป็นต้นซึ่งสังเกตไหมว่าคำเหล่านี้จะสั้น ระชับได้ใส่ความแต่มีความหมายไม่ตรงตามตัวเดี๋ยวเราไปดูว่าไม่ตรงตามตัวนี่มันคือยังไงไปดูกันเลยค่ะต่อไปคุณครูก็มีตัวอย่างของสำนวนมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะโดยครูจะมีตัวอย่างสำนวนและก็ความหมายมาให้นักเรียนนะคะเริ่มจากสำนวนที่1กันเลย สำนวนที่1คือกาค่าพริกหมายถึงลักษณะที่คนผิวดำใส่เสื้อผ้าสีแดงหรือสีฉูดฉาดต,ตัดกับสีผิวเปรียบได้กับกาค่าพริกสำนวนที่2แกะดำหมายถึงคนที่ทำอะไรผิดแผกไปจากกลุ่มใช้ในทางที่ไม่ดีเปรียบได้กับสำนวนแกะดำหรือแกะดำในฝูงก็คือผิดแผกไปจากกลุ่ม สำนวนที่3คลุมถึงชนหมายถึงการแต่งงานที่ผู้ใหญ่เป็นผู้จัดหาคู่ครองให้โดยที่คู่บ่าวสาวไม่เคยรู้จักหรือรักใครกันมาก่อนตรงกับสำนวนคลุมถึงชนปลอกกล้วยเข้าปากหมายถึงมีงานเช่นงานนี้ง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากหรือเรียนเรื่องสำนวนง่ายเหมือนปลอกกล้วยเข้าปากเลย บอกกล้วยเข้าปากก็คือง่ายๆไม่ยากเลยสำนวนที่5คาทางเหลืองหมายถึงป่วยหรือบาดเจ็บมากแทบเสียชีวิตตรงกับสำนวนทางเหลืองสำนวนที่6ขมิ้นกับปูนหมายถึงชอบทะเลาะกันเมื่ออยู่ใกล้กันไม่ถูกกันเข้ากันไม่ได้และนี่ก็คือตัวอย่างของสำนวนที่ครูนำมาให้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้ในเรื่องของคำพังเพยคำพังเพยคืออะไรคำพังเพคยคือถ้อยคำที่เรียบเรียงขึ้นเป็นความหมายกลางไม่เน้นการสั่งสอนแต่แฝงข้อคิดหรือคติเตือนใจให้นำไปปฏิบัติได้แต่ใช้ในทางนองเสียดสีประชดประชันเพื่อให้สะท้อนความคิด หลักสังเกตง่ายๆเลยคําพังเพยมักจะเป็นไปแนวทางประชดประชันแต่แฝงข้อคิดเช่นหัวล้านได้หวีไก่ได้พลอยคางคุกขึ้นวอสีซอให้ควายฟังเป็นต้นซึ่งตัวหนังสือสีแดงที่นักเรียนเห็นอยู่นั่นคือลักษณะของคําพังเพยจะออกแนวทางประชดประชันเสียดสีแต่ก็แฝงด้วยข้อคิด เรามาเรียนรู้คำพังเพยกันต่อนะคะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างคำพังเพยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนักเรียนสังเกตภาพที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ดูนะคะนักเรียนจะเห็นเด็กกำลังสีซอให้ควายสอตัวฟังนักเรียนคิดว่าจะตรงกับคำพังเพยอะไรดีคำพังเพยนี้ตรงกับคำพังเพยที่ว่าสีซอให้ควายฟังนั่นเองนักเรียนรู้ความหมายของคำพังเพยนี้ไหมคะ สีซอให้ควายฟังหมายถึงแนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบมักไม่มีประโยชน์เสียเวลาเปล่าเปรียบได้กับการสีซอให้ควายฟังนั่นเองคำพังเพยถัดมานักเรียนสังเกตรูปแล้วนักเรียนคิดว่าคำพังเพยน,นี้จะเป็นอะไรดี ใช่แล้วค่ะคําพังเพยนี้ก็คือหมาเห่าใบตองแห้งนักเรียนเคยได้ยินคําพังเพยนี้กันไหมคะหมาเห่าใบตองแห้งหมายถึงคนที่ทําตัวเองเหมือนมีความเก่งกล้าสามารถพูดโอ้อวดว่าตัวเองเก่งแต่ที่จริงกลับเป็นคนที่ขี้ขาดไม่กล้าจริงอย่างที่พูดเปรียบยได้กับหมาเห่าใบตองแห้งนั่นเองคำพังเพยถัดมานะคะ จากรูปนักเรียนจะเห็นช้างกับเด็กกำลังอุจจระหรือขี้อยู่นั่นเองซึ่งคำพังเพยนี้ก็ตรงกับคำพังเพยที่ว่าเห็นช้างขี้ขี้ตามช้างนักเรียนเคยได้ยินคำพังเพยนี้กันไหมคะคำพังเพยนี้หมายถึงเห็นคนอื่นซึ่งมีฐานะมีอำนาจทำอะไรที่ใหญ่โตตนเองก็ทำเหมือนกับคนคนนั้นทั้งที่ตนไม่มีกำลังทรัพย์หรือความสามารถเพียงพอ และนี่ก็คือตัวอย่างคำพังเพยทั้งหมดที่คุณครูนำมาให้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะต่อไปเรามาเรียนเกี่ยวกับสุภาษิตกันนะคะสุภาษิตหมายถึงถ้อยคำที่กล่าวแนะนำสั่งสอนเตือนสติด้วยหลักความจริงส่วนมากเป็นคำคล้องจองมีจุดมุ่งหมายเพื่อการสั่งสอนเตือนสติให้คิดหลักสังเกตง่ายๆเลยนะคะ สุภาษิตจะเกี่ยวข้องกับศาสนาเป็นคำสอนไม่มีการเสียดสีหรือติชมอย่างคำพังเพยเช่นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วต้นเป็นที่พึ่งแห่งตนหวานพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นเป็นตน้นสังเกตไหมคะว่าตัวอักษรสีน้ำเงินนั่นแหละคือสุภาษิตสุภาษิตจะเป็นคำสอนเกี่ยวข้องกับศาสนา ทุกคําที่เอ่ยมาในตัวอักษรสีน้ําเงินเมื่อกี้3มตัวอย่างทําดีได้ดีทําชั่วได้ชั่วตนเป็นที่เพื่อแห่งตนหวานพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคําสอนทั้งสิ้นเลยนะคะเรามาดูตัวอย่างสุภาษิตกันนะคะจากรูปนั่นก็คือสุภาษิตท,ที่ว่ารักดีหามจัว่วรักชั่วหามเสาหมายถึง ผู้ที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนทำแต่สิ่งที่ดีงามก็จะพบกับความสุขความเจริญในหน้าที่การงานและในทางตรงกันข้ามผู้ใดไม่ขยันศึกษาเล่าเรียนทำแต่สิ่งชั่วร้ายก็จะพบเจอกับความยากลำบากหาความสุขนี้ได้จากรูปพอจะเดาได้เลยนะคะว่าสุภาษิตนี้คืออะไรสุภาษิตนี้ก็คือคนดีผีคุ้ม หมายถึงอะไรหมายถึงคนทำดีย่อมแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงเสมือนมีเทวดาคุ้มครองต่อไปจากภาพเมื่อสังเกตจากภาพแล้วเราก็พอจะราได้ว่าสุภาษิตนี้ก็คือเห็นกงจักเป็นดอกบัวเห็นกงจักเป็นดอกบัวหมายถึงอะไรหมายถึงการหลงผิดคิดว่าสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ดี จนทำให้ได้รับผลรบที่ตามมาจากการหลงผิดนั่นเองนี่ก็คือตัวอย่างของสุภาษิตที่ครูนำมาให้เรียนได้ศึกษาเรียนรู้กันนะคะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเราได้เรียนรู้ความหมาย ได้ดูตัวอย่างและก็มีหลักสังเกตความแตกต่างของสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเดี๋ยวเราจะมาสรุปความรู้กันเลยนะคะสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยเป็นถ้อยคำที่มุ่งสอนใจหรือเป็นคติสอนใจให้ประพฤติแต่สิ่งที่ดีงามลักษณะเป็นข้อความสั้น,น,นกระชับคมคายคล้องจองกันจดจำง่ายมีความหมายลึกซึง้งส่วนใหญ่เป็นเชิงเปรียบเทียบเปรียบเฟย สำหรับเนะื้อหาที่คุณรูสอนในวันนี้สำนวนสุภาษิธิ์และคำพังเพยก็จบลงแต่เพียงเทาง่านี้ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ